เฮลโล สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาวอนจะพาทุกคนมาเบิ่งคลิปนี้เนาะ เป็นคลิปที่ ประเทศไทยเนาะ เมืองไทยเพิ่นกำลังจะสร้างสะพานทางเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน โอ้โห จะเป็นแนวใดเนาะ อันนี้แม่นคือเป็นทางเดินเด้อ บ่แม่นทางรถเนาะทุกคน รถบ่สามารถเดินทางผ่านสะพานนี้ได้เนาะทุกคน จะเป็นแนวใด จะอลังการ จะสวยงามขนาดใดทุกคน ไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆ กัน ก่อนอื่นเนาะ สาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิปแล้วก็เจ้าของช่องเนาะ มีสาระที่สาวอนเอาคลิปมาเผยแพร่แบบนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สาวอนจะขออนุญาตเนาะ คัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่าง เผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆ หรือไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลย สาวอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่ง ได้เห็น ได้ฮู้ว่าเมืองไทยพัฒนาไปขนาดใดทุกคน ไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆ กันเลย ไปกันเลย Let's go. โอ้โห
ใหม่ โครงการสร้างสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ย่านทรงวาด ที่รถไม่มีสิทธิ์ใช้ เป็นการฟื้นชีวิตเมืองเก่า
โอ้ย สวยมาก
สู่แลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพมหานคร จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไร ช่องมีสาระพาไปดูครับ กรุงเทพมหานคร เตรียมเดินหน้าโครงการก่อสร้างสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณช่วงระหว่างสะพานพระปกเกล้า ถึงสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ว้าว
เชื่อมพื้นที่สำคัญระหว่างท่าวัดทองธรรมชาติและท่าสวัสดี ในย่านถนนทรงวาด
โอ้โห
ซึ่งถือเป็นย่านประวัติศาสตร์ด้านการค้าและวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ฟื้นชีวิตทรงวาดจากย่านการค้าเก่าสู่จุดหมายร่วมสมัย เพราะย่านทรงวาดและพื้นที่ใกล้เคียง เป็นย่านการค้าเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เต็มไปด้วยอาคารเก่า โกดังสินค้า ร้านค้าดั้งเดิม และชุมชนริมน้ำ การมีสะพานคนเดินเชื่อมสองฝั่ง จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจระดับชุมชน เพิ่มการเข้าถึงของนักท่องเที่ยว และต่อยอดกิจกรรมทางวัฒนธรรม ร้านอาหาร คาเฟ่ และงานสร้างสรรค์ต่างๆ ในพื้นที่ครับ
ทุกคน
คราวนี้เรามาดูรายละเอียดและรูปแบบของสะพาน
หน้าตาสะพาน
ว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไร
โอ้โห ทุกคน
ภาพโครงสร้างของสะพานมีความโดดเด่นด้วยรูปทรงที่อิสระร่วมสมัย โครงสร้างของสะพานถูกออกแบบให้ทอดตัวโค้งข้ามแม่น้ำอย่างอ่อนช้อย ทำให้เชื่อมสองฝั่งแม่น้ำเข้าด้วยกันได้อย่างกลมกลืนกับภูมิทัศน์โดยรอบครับ
อื้อหือ ทุกคนใจละลาย
โครงสร้างหลักของสะพานใช้ระบบโครงถักโลหะ ที่ถักทอไขว้กันเป็นลวดลายคล้ายกับงานศิลปะ ไม่เพียงสร้างความสวยงามทางสายตา แต่ยังแฝงไปด้วยความแข็งแรงและความมั่นคงทางวิศวกรรมอีกด้วยครับ
สุดยอด
ช่วยเปลี่ยนสะพานจากทางผ่านให้กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ทุกๆ คนจะต้องมาเยือน
อื้อหือ
แนวสะพานทอดตัวอย่างอ่อนโยนไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา สอดรับกับผังเมือง อาคาร และชุมชนริมฝั่งแม่น้ำทั้งสองฝั่ง โดยไม่บดบังทัศนียภาพหลักของแม่น้ำเจ้าพระยา โครงสร้างสะพานช่วงบนประกอบไปด้วยโครงเหล็กที่ถักสานกันเป็นโครงข่าย
ว้าว
ซึ่งโครงสร้างแบบนี้จะกระจายแรงกดไปทั่วทั้งตัวสะพานทำให้สะพานมีความแข็งแรง มีฐานรากที่มั่นคง หรืออีกนัยหนึ่ง การถักทอประสานกันของโครงสร้างเหล็กของสะพานทำให้ดูเหมือนกับงานจักสานที่เป็นงานศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทย ที่ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ได้มาเยือนสะพานแห่งนี้ ได้รับรู้และได้สัมผัสถึงความเป็นไทยได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ
โห สุดยอดทุกคน
การออกแบบคำนึงถึงการสัญจรทางน้ำ โดยเปิดช่องกลางแม่น้ำให้เรือสามารถแล่นผ่านได้อย่างสะดวก ปลอดภัย แสดงถึงความสมดุลระหว่างโครงสร้างสมัยใหม่ และวิถีชีวิตดั้งเดิมของเมืองริมน้ำ นอกจากนี้ตอม่อของสะพานทั้งสองฝั่ง ได้มีการออกแบบเป็นโครงเหล็ก มีเสาตอม่อขนาดใหญ่ที่รับน้ำหนักอยู่กลางน้ำเพียงข้างละจุด
โอ
เพื่อลดการกีดขวางทาง้น้ำและการสัญจรทางเรือ ซึ่งเสาตอม่อของสะพานได้มีการออกแบบลวดลายและโครงสร้างเป็นพิเศษ เพื่อให้รับกับโครงเหล็กที่ถักทอเป็นลวดลายของตัวสะพานอีกด้วยครับ ในช่วงเวลาที่พลบค่ำแสงไฟสีทองที่ส่องสว่างจากภายในโครงสร้าง
โหสวยมาก
ทำให้สะพานดูเปล่งประกายราวกับประติมากรรมลอยอยู่เหนือผิวน้ำ
ว้าว
สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นสง่างาม
โอ้โห
และเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ริมแม่น้ำแห่งนี้ครับ
ป๊าด ทุกคนเบิ่งแหม มีสวนอยู่กลางอันนั้นอีก
เมื่อมองจากมุมสูงจะเห็นได้ชัดถึงแนวคิดการออกแบบที่แตกต่าง
โอ้โห สวนลอยฟ้า
สะพานไม่ได้มีรูปแบบที่เป็นสะพานตรงๆธรรมดา แต่ถูกออกแบบให้มีเส้นโค้งเว้าที่เลื้อยไปมาอย่างอิสระ
โอ้
มีการออกแบบให้มีโครงสร้างแบบเกลียวคลื่น คล้ายกับกระแสน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา มีทางเดินยกระดับ3มิติ มีการเล่นระดับความสูงต่ำและส่วนปลายของสะพาน
โอ้โห
ที่ม้วนตัวเป็นวงกลม คล้ายก้นหอย ทำหน้าที่เสมือนเป็นพื้นที่สาธารณะลอยน้ำ เป็นจุดพัก จุดชมวิว และพื้นที่ทำกิจกรรมของผู้คนครับ
คือสิสวยขนาด จุดนี้นะทุกคนน่าจะสวยมาก เพราะว่าเป็นสวนลอยฟ้าอีก
นอกจากนี้ที่กลางสะพานมีพื้นที่สีเขียวลอยฟ้าที่ด้านบนของสะพานไม่ได้มีไว้แค่เพียงเดินผ่าน
ว้าว
แต่ถูกจัดวางด้วยสวนหย่อมและต้นไม้
โอ้โห
มีการเล่นระดับโดยใช้บันไดยกตัวให้สวนหย่อมสูงขึ้นไป ทำให้สะพานคนเดินข้ามแห่งนี้ได้เปลี่ยนโครงสร้างคอนกรีตและเหล็กให้กลายเป็นปอดกลางแม่น้ำ พื้นทางเดินถูกออกแบบให้โปร่ง โล่ง และเปิดมุมมองสู่ทัศนียภาพของแม่น้ำเจ้าพระยา ให้ผู้เดินข้ามสะพานสามารถเดินพักผ่อนและชมวิวได้อย่างใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุดครับ
โห ทุกคน
วัสดุหลักที่ใช้ในการสร้างสะพานคือเหล็กกล้าคุณภาพสูง ออกแบบให้สามารถรับน้ำหนักของผู้ใช้งานจำนวนมากได้อย่างปลอดภัย พร้อมกับรองรับแรงลมและสภาพแวดล้อมของแม่น้ำเจ้าพระยาได้
ว้าว
แนวคิดหลักของโครงการนี้ไม่ได้มองสะพานเพียงในฐานะโครงสร้างทางวิศวกรรมเท่านั้น แต่เป็นพื้นที่สาธารณะหรือ Public Space ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ใช้เวลาเดินชมวิว พักผ่อน และสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของแม่น้ำเจ้าพระยาในมุมมองใหม่ๆครับ วัตถุประสงค์ในการก่อสร้างสะพานคนเดินข้ามนี้ ก็เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ให้ประชาชนในพื้นที่ นักเรียน คนทำงาน นักท่องเที่ยว สามารถเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่งได้อย่างสะดวกและปลอดภัย
โอ้โฮ
สามารถเชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชนได้อย่างสะดวก และยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ เสริมสร้างภาพลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร ผ่านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว
อืม
พร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ และสนับสนุนการเดินทางอย่างยั่งยืน ผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนครับ
โอ้โฮสุดยอด Amazing Thailand ทุกคน ว้าว
โครงการนี้ได้ให้ความใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมและบริบทชุมชน
โอ้
มีการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ
เบิ่งแหม
TIA
โอ้โฮ
เป็นขั้นตอนสำคัญ เพื่อประเมินผลกระทบต่อระบบนิเวศของแม่น้ำเจ้าพระยา
อื ม
การเดินเรือและความปลอดภัย พร้อมใส่ใจในทัศนียภาพทางประวัติศาสตร์เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การก่อสร้างในลำดับถัดไปครับ
อื้อฮือ
ปัจจุบันโครงการนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการออกแบบรายละเอียดหรือ Detail Design
โอ้โฮ
ในมิติการพัฒนาเมือง โครงการนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการคืนพื้นที่ริมน้ำให้กับประชาชน สอดคล้องกับแนวคิดการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน หรือ Sustainable Urban Development ที่ให้ความสำคัญกับคนเดินเท้า ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว และเพิ่มพื้นที่สาธารณะคุณภาพสูงครับ โดยคาดว่าสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้จะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 24 เดือนครับ
2 ปีทุกคน24 เดือน
โครงการก่อสร้างสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้สะท้อนทิศทางการพัฒนาเมืองของกรุงเทพมหานคร
โอ้โฮถือว่าไวเดะ
ที่มุ่งเน้นคุณภาพชีวิตของประชาชน การอนุรักษ์พื้นที่ทางประวัติศาสตร์ และการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเมืองกับสิ่งแวดล้อม ก้าวสำคัญของกรุงเทพมหานคร
สวยมาก
สู่เมืองเดินได้ เมืองน่าอยู่ครับ หากโครงการเสร็จแล้วตามแผน สะพานแห่งนี้จะไม่เป็นเพียงสะพานเพื่อเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเท่านั้น แต่จะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร
อือ
ที่เชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของเมืองไว้บนเส้นทางเดียวกันครับ
สุดยอด Good idea ว้าว Thailand สวยมากโอ้สวย โอ้โฮ ป๊าดทุกคน เบิ่งแหม เบิ่งเอาเนาะ ไผว่าสวยเด้ยกมือโอ้สุดยอดเลย โอ้โฮ สวยมาก ນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ວ້າວ ໄທແລນ ສຸດຍອດ ງົດງາມອະລັງການ ການອອກແບບດີໄຊຄືແບບເจ๋ງມາກ ອັນນີ້ຕ້ອງແບບຍົກໂປ້ເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ສວຍຂອງຈິງຂອງແທ້ ຕ້ອງປະເທດໄທທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ທຸກຄົນເອີຍ ເບິ່ງແມ ການອອກແບບດີໄຊເພິ່ນບໍ່ທຳມະດາ ທັນສະໄໝ ມີລວດລາຍ ມີການແບບວາງຕຳແໜ່ງອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ຄືແບບມັນດີນະທຸกคนเนาะ ອັນນີ້ຂະໜາດແຄ່ເຮົາເຫັນແຄ່ໃນຜັງຊື່ໆເນາະ ຖ້າຕົວຈິງຈະເປັນແນວໃດທຸກຄົນ? ສາວອນກະຄົນໜຶ່ງແຫຼະທຸກຄົນທີ່ຈະຕ້ອງໄປເດີນຂ້າມສະພານແຫ່ງນີ້ເນາະທຸກຄົນ ສະພານຂ້າມແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ ຢູ່ໃນເມືອງໄທທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ເພິ່ນບອກວ່າປະມານ 2 ປີສ້າງສຳເລັດ. ວ້າວ ຖືວ່າໄວໄດ໋ນີ້ນະທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ເມືອງໄທນີ້ຄືແບບສຸດຍອດ ຕົບມືຊົມເຊີຍທຸກຄົນ. ໃຜວ່າງາມເດ້ທຸກຄົນ ສາວອນວ່າງາມ ສວຍຂະໜາດເລີຍ ສວຍອະລັງການ ແບບມີແບບອ່ອນຊ້ອຍນະທຸກຄົນເນາະ ຄືແບບເພິ່ນມີແບບຄວາມຄິດແບບສ້າງສັນພັດທະນາ ແບບວ່າເຮັດໃຫ້ບໍ່ໜ້າເບື່ອ ເຫັນແລ້ວແບບສວຍງາມ ເห็ນແລ້ວແບບທຶ່ງວ່າເພິ່ນເຮັດໄດ້ຈັ່ງໃດ. ໂອ້ໂຫ ນີ້ຄືປະເທດໄທທຸກຄົນ ເປັນອີກຈຸດແລນມາກໃໝ່ຂອງເມືອງໄທທີ່ຈະເກີດຂຶ້ນໃນອະນາຄົດ. ວ້າວ ສາມາດດຶງດູດນັກທ່ອງທ່ຽວໄດ້ເປັນຢ່າງດີ. ແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາທີ່ສາວອນໄດ້ໄປເຫັນນະ ສວຍມາກ ສວຍງາມສົມຄຳລ່ຳລື ສົມຊື່ວ່າແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ. ຄຳວ່າເຈົ້າພະຍານີ້ຄືແບບໝາຍເຖິງເຈົ້າ ເປັນເຈົ້າ ເປັນພະຍາ ໄປເຫັນແລ້ວດູມີພະລັງອຳນາດ ສວຍອະລັງການທີ່ສຸດເລີຍ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຢູ່ໃສມາກ່ອນທີ່ສວຍງາມຂະໜາດນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ລໍຖ້າ ລໍຕິດຕາມຊົມຕອນຕໍ່ໄປວ່າເພິ່ນສ້າງເສັດແລ້ວຈະເປັນແນວໃດທຸກຄົນເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຕາມຄລິບເລີຍ ສາວອນກໍຈະຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ້. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ສາວອນແດ່ເດີ້. ແລະອີກຢ່າງເນາະ ສາວອນກໍຕ້ອງຂໍກາບຂອບພະຄຸນຊ່ອງມີສາລະເດີ້ ທີ່ເອົາຄລິບ ຫຼືວ່າເອົາຂໍ້ມູນດີໆ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ມາເຫັນແບບນີ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດຫຼາຍເນາະ ອັນນີ້ຕ້ອງກາບຂອບພະຄຸນອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ້. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈເນາະ ຢາກຊັບພອດສາວອນ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວອນ ກໍຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ້. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.